จะพามาเก็บดอกกระเจียวจ้ะเพื่อนๆ ดอกกระเจียวริมบ่อ ทุ่งนา บ้านพี่ชายเนาะ นี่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  มาเก็บดอกกระเจียวนี่ ดอกกระเจียวกำลังขึ้น เอ้ย ปึ๊บนี่ ปลูกไว้ ออกดอกแล้วไปต้มจิ้มน้ำพริก อู้นี่ นี่ก็ใช่แต่ยังไม่ได้ออกดอก ไปดูตรงนี้สิ นาน เก็บ ถูกไหมนะ ปึ๊บ โอ้ดึงยากอยู่เด้เอ้าขาดจ้อย มันแม่นไหม ดึงขาด ดึงไม่ออกเลย ไหนดูสิ โอ้ดึงยากอยู่ตัว เก็บดอกกระเจียวโอ้ ปึ๊บ แก่ไปไหม นี่ หอม สวยสวยสวย นี่ วางไว้ก่อน เก็บผักติ้วด้วย นี่ ก็เอามาจาก โคก เอามาปลูกไว้นี่ ผักติ้วผักติ้ว ริมบ่อริมบ่อดูสิบรรยากาศ ผักติ้วจ้า เก็บไปกิน เด็ดออกไหมนี่ปึ๊บ เดี๋ยว ดูดูดู สุดยอดบรรยากาศเนาะ ผักติ้ว ผักติ้วเปรี้ยวๆ เปรี้ยว เก็บผักติ้วจ้า พี่ชายปลูกเอาไว้ ลมแรง โอ้ ผักติ้วผักแต้ว โคราชก็เรียกผักแต้ว คนก็เรียกผักติ้วผักแต้ว อึ๊บนี่ ผักหญ้าไม่อดหรอกอยู่บ้านนอกบ้านนาเรา จะเก็บอะไร งาม สวยไหม ยอดแดง เอาแต่พอได้กิน ได้กระเจียวด้วย <laughs> ผักติ้ว กับดอกกระเจียว นี่ มีมะละกอ มีมะละกอด้วย เดี๋ยวไปดูไอ้ตะขบจีน ตะขบจีนสุกหรือยังไปดูกันนะ ต้นตะขบจีน ปลูกไว้ริมบ่อ สุกหรือยังไม่รู้ ไม่ค่อยเห็นลูกสุกนะ เดี๋ยว อันนี้มัน สีแบบยังไม่สุก ดี ลูกยังเขียวๆอยู่ตะขบจีน มีดอกด้วย ใกล้แล้วแหละ ใกล้จะสุกแล้วแหละ รสชาติก็หวานหอมเนาะตะขบจีน โอ้ ปลูกแทบทุกอย่างแหละ นาบ้านพี่ชาย เลี้ยงวัวด้วย บ่อน้ำ มีกลิ่นหอมมาเลย มีเห็ดด้วย มีเห็ดอะไรล่ะพี่นาง มีเห็ดด้วยนี่ เห็ดอะไรวะ ไปดู โอ้ยเหนียว ทำไมเหนียวเหนียวล่ะนะอุ้ย ดูสิ เห็ดอะไรเนี่ย หอมน่ะ มันหอมน่ะ เนี่ย น่าไปแกง ตะขบอันนี้ลอยหล่น สุกหล่นไปแล้วก็มี นี่ ว้าย เห็ดโคนคือไอ้นี่รากยาวๆ โอ้ เห็ดโคนละเด็ เห็ดโคน เห็ดโคน สามแล้วเดี๋ยว สี่ ห้า โอ้ยหลายดอกอยู่ แต่มันแก่ นั่น นี่กำลังโผล่อยู่แต่ปวกดินมันแน่น ดินมันแน่นสักหน่อยนึง เดี๋ยวไปเอามีดก่อน ได้หลายดอก เห็ดโคน ไปเอามีดมา มีดมาแงะ เดี๋ยว อู้ ดินแข็งแท้เว้ย ดินแข็งจักหน่อยหนึ่ง งัดออก โอ้ นี่ ว้าย เชิงแก่ แก่ไปสักหน่อยหนึ่ง เนี่ย ดินแข็ง นี่ ถอนออกมา โอ้ย ตรงนี้ก็มี กำลังนั่น เฮ้ย เห็ดปวก เอ้ย เห็ดโคนนะ โอ้ เหนียว นั่น สองดอก <laughs> นึกว่าดอกเดียว <laughs> อันนี้กำลัง ทำไมออกมาตุมๆ แล้วบาน เริ่มจะบาน ใช่ไหม โอ้ โอ้ มันออกแบบนี้เหรอ หน้าตามัน เห็ดโคนนี่เหรอ โอ้ย ดินก็แข็งเกิน โอ้ ปล่อยไปเถอะ อันนั้นก็ได้ ยังน้อยอยู่ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง โอ้ ได้ส่ำนี่แหละ พี่นางบอกเอาไป สิได้แกงว่ะ เก็บใส่ถุงก่อน จุ่มหนึ่ง เห็ดโคนบ่เนี่ย เห็ดโคนมันบานแล้ว นั่น อันนี้ก็เก็บผักติ้ว นี่ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว นี่ โอ้ ไป